มันเข้าแล้วมันเข้า
มามามาขนมปัง
วิลลิ่งบ้านนะ
มานะคะ วันนี้ ขนมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ kanel bullar นะคะ เป็นขนมของสวีเดนค่ะ kanel bullar นะคะ วันนี้เป็นฝีมือพ่อบ้านค่ะทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็อบออกมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ อบออกมาก็จะเป็นหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ kanel bullar ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ก็จะอบอยู่ที่ 225 แล้วก็ 10 นาทีค่ะ นี่นะคะ ขนมปังตัวนี้ค่ะ ผสมน้ำตาลเนยนะคะ แล้วก็ทาหน้าแล้วก็ม้วนๆค่ะ ตอนทำไม่ได้ถ่ายนะคะ พอดีเรามีแขกเนาะ ก็นี่ค่ะ สวยงามน่ารับประทานมากค่ะ ยังร้อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆอยู่เลยนะคะ ก็เป็นขนมทางสวีเดนเขาทำกันนะคะ เรายังไม่ได้ชิมค่ะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็หน้าตาก็ออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูสักลูกหนึ่งนะคะ ข้างในว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ ว่าสวยงามค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาข้างในแป้งก็เรียบร้อยดีนะคะ ขึ้นดีค่ะ ขึ้นสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ หวานหอมค่ะ หอมขเนียนตัวนี้นะคะ อบเชยค่ะ คิดภาษาไทยอยู่ตั้งนานนะคะ อบเชยนะคะ ขเนียลค่ะ ก็มาผสมน้ำตาลกับเนยนะคะ แล้วก็ทาค่ะ แล้วก็ม้วนๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ